สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ร้านหมานเจริญเชียงกงนะพี่นะวันนี้ก็ผมก็จะพามาดูอัปเดตรถ ประจำเดือนหรือว่าถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอัปเดตว่ารถมีอะไรเข้าใหม่มั่งหรือว่ามีรถ อะไรมั่งนะครับผมอันนี้ผมพาเดินดูเรื่อยๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น แพลตินัมนะ แต่ว่า มันเป็น อะไรวะ chopper เขาเรียกง่ายๆเลย นี่ผมพาเดินดูนะพี่นะ ถ้าพี่คนไหนก็เห็นรถคันไหนถูกใจสามารถพอดคลิปแล้วก็แคปรูปเข้ามาถามใน เพจร้านหมานได้เลยพี่ บ้านฟ้านะพี่นะเพจร้านหมานเจริญเชียงกงทักเข้ามาถามได้เลยครับผมเดี๋ยวเขาจะมีแอดมินคอยตอบให้นะพี่นะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบ รถที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบที่พี่เห็น เกือบๆจะทุกคลิปแล้วล่ะแต่บางคันเขาก็จะมีเข้าใหม่มั่งออกมั่งเข้ามาออกไปเข้ามาออกไปอย่างนี้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตให้ดูมั่งว่ามันเหลือว่ามีอะไรมั่งเนาะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ด้วย พี่เห็นคันไหนถูกใจหรือว่าอยากรู้ราคาหรือว่าอยากเช็คอะไรก็ลองหยุดคลิปแล้วแคปภาพทักเข้ามาถามได้เลยครับผมเพจร้านหมาเจริญเชียงกงนะพี่นะผู้ติดตามแสนบวกๆนะครับ มีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะพี่นะ โอ้ตัวนู้น ฮอนด้าสมาย กล้องไม่โฟกัส นี่ Exciter นะพี่ Exciter แล้วก็มี <coughs> รถสายพานเนาะฝั่งนี้เป็นรถสายพานนะครับผมอันนี้เป็นซูโม่นะ Novo Elegant Fino TTX เยอะเยอะรุ่นมีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะพี่น้องลองทักเข้ามาถามได้เลยครับว่าอยากได้อะไรรุ่นไหนเนาะอยาก ได้รถเป็นคันหรือว่าอยากได้อะไรแล้วก็มีขายหมดนะพี่นะ ดูได้เลยพี่ อันนี้ก็จะเป็น Yamaha Exciter นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะคนละคันกับคันนู้นนะครับ นี่ผมพาเดินดู Spark 115i อันนี้ก็เยอะนะพี่นะมันจะเป็นบังลมเล็กหรือว่าบังลมใหญ่เนาะจะเป็นแบบมันติ๊กใต้ถังหรือว่าบนถังแล้วก็มีเยอะ มี standby รอขายนะครับผมแล้วก็จะมี Yamaha R15 อันนี้เป็นพวก Yamaha R15 นะครับผม นี่ก็จะเป็นพวกสต็อกรอขายนะครับผมฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบที่เขาถอดออกไปแล้วนะพี่นะ นี่ ผมพาเดินเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดจะเสียงดังหรือว่าเสียงอะไรแทรกก็ขออภัยนิดนึงนะพี่นะพอดีว่ามันติดอยู่ทางใหญ่เนาะติดอยู่ถนนสี่เลนนะครับผม <coughs> นี่ Honda CBR สำหรับคนที่อยากได้เครื่องหรือว่าอยากได้ยกคันนะครับผมแต่เครื่องเขาก็แยกขายนะพี่นะลองทักกันมาถามเฮียหมานได้เหมือนกันนะครับผม ในแฟนเพจร้านหมานเจริญเชียงกงเลยครับ Honda Beat Beat NSR หรือว่าจะเป็นพวก ฝั่งนู้นจะเป็นพวก N หมดเลยนะพี่ NSR หมดเลย <coughs> เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นพวก นี่ CBR เนาะ นี่จะเป็น CBR ตัวเก่าตัวคาบูที่เขาเอาไว้ standby รอขายนะครับผมพวกนี้ก็แยกเครื่องได้หมดเลยนะพี่นะลองทักเข้ามาถามเฮียหมานได้เลยครับใครที่อยากได้เครื่อง CB ใส่ Sonic เนาะ สวยๆตลอดเลย เครื่องยังกิ๊บๆอยู่เลยพี่ไม่มีอันนี้เลย สำหรับคนที่อยากเข้ามาดูหน้าร้านนะครับผมพี่ลองทักเข้ามาถาม เฮียหมานได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็น ถ้าพี่ไม่รู้ให้เขาปักหมุดให้หรือว่าถ้าพี่รู้ก็เขาก็จะบอกว่ามันจะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มคาเทคนะพี่นะอยู่บ้านหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม มันจะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหนองแปนเลยพี่ สี่แยกไฟแดงหนองแปนเลยนะครับ ถัดจากสี่แยกมาหน่อยก็จะเจอปั๊มคาเทคจะอยู่ตรงข้ามกันนะพี่นะ สำหรับหน้าร้านนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูหน้าร้านนะ เดี๋ยวผม มา ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็น Honda Wave 125 ปาวาน แล้วก็ Honda Wave 125S นะครับผมแล้วก็ Honda Wave 110i นี่ Wave 100เยอะนะครับผมหลายรุ่นเลยอยู่ตรงนี้นะ เยอะมาก สำหรับคนที่หาอะไรเวฟนะอันนี้ก็ลองทักเข้ามาถามเยี่ยมหมานได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ มีพวก เวฟ 110i อะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้เป็นพวก Yamaha TZ หรือว่า Yamaha VR นะครับผมหรือว่า Yamaha TZM นะฮะ สำหรับสาย Yamaha เนาะสำหรับสายปั้นนะ สายปั้นพวก Yamaha อะไรพวกนี้เยอะนะนี่นะ นี่พวก VR VR TZ หรือจะเป็นพวก NSR นี่อย่างคันนี้ก็เป็น NSR เนาะ นี่ TZM สาย Yamaha นะ TZM สวยๆนะครับผม โน่นตัวนี้จะเป็น VR TZ นะพี่นี่เต็มอยู่ ใครที่อยากเข้ามาดูหน้าร้านทักเข้ามาถามเฮียหมานได้เลยพี่ ผมพาดูนะนี่ LS สำหรับคนที่อยาก LS แต่งๆ LS แต่งๆเราก็มีนะ นี่ หมดเป็น LS คันนู้นก็จะมีอีก2คันนะพี่ตรงนู้นนะตรงนู้น จะมี LS 2คันคันแดงกับคันดำนะพี่คันนู้นจะเป็นแบบพวกเดิมๆหน่อยเนาะ นี่ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกโซนหนึ่งครับผม เดี๋ยวไล่โซนนี้ให้เสร็จก่อนนะไล่พวกอันนี้ก่อน นี่ ไอ้นี่เป็นพวกรถสายพานนะพี่เป็นพวกสายพานมีเล่มเนาะ มีเกือบทุกรุ่นเหมือนกันนะพี่นะพวกฟีโน่เนาะ ฟีโน่นูโว อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นโซนรถ หรือรถ หรือแบบยังไงพี่ระเบิดเนาะระเบิด อะไหล่ให้ลูกค้าส่งทางออนไลน์นะครับผมสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเราอะไรส่งสต็อกอยู่หน่อยสต็อกจะเป็นคันๆแบบนี้นะพี่นะสำหรับพี่อยากได้แบบ เครื่อง125อะไรอย่างเงี้ยก็ทักเข้ามาถามเลยเขาก็จะรื้อคาคันให้หรือว่าก็จะมีสต็อกไว้ตรงนี้นะ มันจะเป็นสต็อกเครื่องนะครับผมเป็นพวกเวฟ125 110i หรือจะเป็นพวกเวฟ100นะ ใครอยากได้เครื่องลองทักเข้ามาถามได้เลยพี่ อยากได้อะไรอยากได้อะไร <laughs> อันนี้เป็นเวฟ 110i สำหรับคนที่อยากได้นะพี่ อะไหล่ทุกชิ้นในรถคันนี้แยกได้หมดนะครับอยากได้ทักเข้ามาสอบถามเฮียหมานได้เลยพี่ ทักเข้ามาถามในแฟนเพจร้านหมานเจริญเชียงกงเลยครับผมใน Facebook นะพี่นะพิมพ์เข้าไปเลยหมานเจริญเชียงกงนะครับผม พิมพ์เข้าไปแล้วพี่ก็ดูเพจที่มีผู้ติดตามแสนบวกๆนะพี่นะ เขาจะมีแอดมินรอตอบอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆอันนี้จะเป็นพวกรถที่เขาลื้อนะพี่นะแบบพวกรถรอระเบิดนะครับผม สำหรับคนที่อยากรู้หรือว่าอยากเห็นเนาะว่าอะไหล่มันเป็นยังไงหรือว่าอะไหล่มาจากไหนหรือว่ายังไงนะครับผมอันนี้ผมก็จะพามาดูแบบรถสต็อกรอรื้อเนาะ รอรื้อส่งอะไหล่ให้ลูกค้านะครับผม มีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนกันนะครับผมอยู่ตรงนี้ นี่อันนี้จะเป็นพวกโซนสายพานแล้วนะฝั่งนี้จะเป็นสายพานฝั่งนู้นจะเป็นเวฟนะพี่นะ ผมพาเดินดูนะครับผมมา อันนี้ก็จะเป็นอีก จุดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ Spark 135หรือจะเป็นพวกรถสี่สูบนะพี่นะ Honda สี่สูบนะครับผมอันนี้จะเป็นพวก สี่สูบ300หรือสี่สูบ400มั้งพี่คันนี้ นี่ อันนี้เป็นพวกรถรอรื้อเหมือนกันนะครับผมเป็นพวก Spark พวก Spark เทน่า นี่ เมดหรือว่าจะเป็นพวก RC แล้วพวกนี้เนาะเบลพวกนี้นี่โซนิก อันนี้เป็นพวกรถรอระเบิดนะพี่นะระเบิดแยกอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะพี่ในเครื่องเขาก็แยกให้นะครับผมถ้าพี่อยากได้อะไรเนาะพี่ลองทักเข้ามาถามได้ครับผมนี่ไว้เป็นชอปเปอร์คันนี้ เขาก็รอแยกอะไรเหมือนกันนะครับผมลองทักเข้ามาถามได้เลยครับ นี่ลีโอ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งพวกโซน ไอแบบรถที่รอรื้อเหมือนกันนะครับผมแต่จะเป็นพวกของอะไหล่ยามาฮ่าหรือว่าจะเป็นพวก R15 หรือพวกนี้เนาะยามาฮ่า R15 ยามาฮ่า M Slash หรือจะเป็นนี่นินจา คันนี้ก็ต้องลองทักเข้ามาถามพี่หมาได้เหมือนกันนะครับผมอัปเดตคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะพี่นะในร้านเนาะเดี๋ยวก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมยังไงก็ กราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ